บทที่หธรรมจักรกับพะวัตนสุขเอวเมสุตังอิตังสะเมยังพัควาพาราณสียังวิหารติอิสุปตะเลนิปตะเยจัตตโคพัควาปัญจพักตเยกิโคมันเจสิทเวเมติกเวอันตาปะพาจิเตนะนาเซตัพายโยจายังกาเมสุตามาสุขาติการิโยโขโมโมโขสุชนิโขอนาริโยนาทสังหิโตโยจายังอัตตะกลมตะทันโยโข อุโคภนาริโยนาตะสันหิตตเอเตเตพิเกเวอุโภอันเตอันุปกรรมมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเตนาอภิสัมพุชฌาจักุปการนิยานาการนิอุปสมัยยับิญญาญาสัมพูธายานิพานายาสังวัตติกตัมมาจัสสาพิเกเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุชฌาจักุปการนิยานาการนิอุปสมัยยับิญญาญาสัมพูธายานิพานายาสังวัตติ สัจแมทย์อริโยะจังพิโคมาโคสายตีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีวสัมมาวียมุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสัพเพห์ปัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเทนะอภิสังขทตาจักภูกะรนิยานะกการนิอุปสมัยยาปิญญายะสัมโพธายานิทานยะสังวรติตยามโปตะติภเวณุภัเมริยะสัจจารติภิกขะราชลาภิกขะมรณะติภิธรรม สุขปริเทวะทุกขมาัสุายาสิดุัาเหสัมปโยโคปุริเยนปยคปุโตยังิั้นติตามปิตังสังคเตนนปัญจุปาทานักันตาทุกข์ังโปนับิเวทุขสมุทโยอริยสัจจังยาตันางการนันทิลาทัสหักตัาตัตตาพินทิมีเังตามตัณหาเพราะว่าตัณหาไม่วตัญหาอีจังโผปนิภเวทุขะ เยโรธโออริยสัจจังโยตัสสาเยวตันหายอเสสะวิลาคานิโรโอจาโคปติมิสังโคมุติอนารโยยิังโคปนระเวพวกคานิโรตะฆามินีปฏิปทาอาริยะสัจจังอาริโยอริโยตังที่โธมาโธไซยุทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวจจะสัมมากัมมุตโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ

กุศลสมุทรโยรยาสัจจังปีนันติเมวิโเรตเพนอนนสตเตสุตามสุจักรอดุปาริยานังอดุปาริปัญญาอดุปาริวิชาอดุปาริอาลโคอดุปาริมีดังทุกขันมโลทอริยสัจจังเปเนวิโตเรตเพนอนนโนสตเตสุตามิสุจักรอดุปาริยานังอดุปาริปัญญาอดุปาริวิชาอดุปาริอาลโคอุตปาริทางทุกขันมโลทอริยสัจจัง สัจจิตาตับปัญจเมธิตคเวบุพเพะอนั้นสติสุธรรมสุจักขุตุปาทิยานังตุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอารลโกตุปาทิทางทุกขะนิโรธโธอริยสัจจังสัจจิตับปัญจเมธิตคเวบุพเพะอนั้นสติสุธรรมสุจักขุตุปาทิยานังตุปาทิปัญญาอุปาทิวิชาอุปาทิอารลโกตุปาทิทางทุกขะนโรโธอริยสัจีทางทุกขะนิโรธอริยสัจมีทางทุกข์นิโรตคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง

เดบาริปัญญาเดบาริวิชางเดบาริอรรถกรุงเดบาริยาวกติวจะเมีพิภเวณิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวตังตวัสาการังยะถาภูตังยะละตะสนังลาสุวิสุตังอโหสิเหวตาวาหังพิภเวสเทวเกโลเกสมารเกสะการเมเกสะสมารคามานิราปิชายสสะพรมนิชายะมุตังสัมมาสัมพุทโธปัจจัียาสิงหโตจะโรเมิพิภเวณิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวตัง ขวากาัญญาัตสนาสุสุธัมหสทาังพิเวสเทวเกลงสมะเกศสรรมเกสันรัน์าปะชายาประเทวเนสายะนสรงสมะสมบทถึมพุทธกุศลเดสิรนานจะมัสนางอตปาที่อัปันนิมิตายมันติเมชาตินาติธานิคุญโตวติตะมโหจะพะอขวัตสามนาปัญจาวกิยาติภูเวโตภาสิตาพินานิ มาสมิงจกักกานะเวกรการันงานมาในอาญสมุทรกรนยักเพอช่างวิต์มลังาทงา,างจากเพื่อปี่ยังกุจิสมรแมมล้ทงสักพันตังนิโรธทรรมันติกวัดจเตเจักอตาทมจากเพ่มาเทว,วาสัตธ์อุสาร์เวชุนเอาตัมกตาพารานัสยังสิบเปอร์เนประทไทย,ยนะ เมชิวาลูกัสมินติภมานังเทวานังสัทธังสตวะจตมหาราชิกาเทวสัทธังนาสาวิสุจตุมหาราชิกาเทวานังสัังสตวะตาวาติสาเทวสัทธังาสาวิสุงตาวติสานังเทวานังสัทธังตัวยามาเทวสัทังาสาวิสุยาเมเทวานังสัทธังสตวะุสตาเทวสัทธังาสาวิสุง มูสตานางเทวนาังสุโตมมาลัรตีเทวนาสั้งมงสาวุิมีมารตีนาเทวนาฏทังสโตอปรานิมมีตสววตดีเทวาสั้งงสาวชัปรนิมมีตวสวัตรีนางเทวนาทังสุโตวกรรมักาเทวาสั้งมงสาวุชเอตัมภควาตาภาลนาชียังปิสิทตะนมิไพยังตะวัธรรมจักรกางดังอัปปวัติยังสำเนีวักรรมสเนวตเ มานโนจะโอลาจะโอลาโลโอคาโซโอเกปาตุลาโหสิอธิกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภะกวาอุทานังอุทานิสิอัญยาสิะะววอัตโกโกธนโยอัญยาสิอัโอาาะตโกโกธนโยติอุต,ออาาอตอิทังอายะสมะโกโกธนัสสะอัญญาโกันโยโกเววะนามาหสิเตว์ที่ผ่านไปบทที่เจ็ดถึงบทที่เก้า